สวัสดีค่ะ มาพบกับหน่อยเช่นเคยนะคะ วันนี้หน่อยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาชมเจ้าตัว All New Hilux Champ นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตรนะคะ ให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ ราคาจัดจำหน่ายคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว กระบะช่วงสั้นนะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับชุดแต่งแผงข้างนะคะ ราคาพิเศษนะคะ รวมชุดแต่งมาแล้ว ห้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ ตัวนี้ด้านหน้าของเขานะคะ จะมีไฟ แอล อี ดี ด้านหน้ามาให้นะคะ เป็นไฟแบบหล่อๆกันเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็กระจังด้านหน้าของเขาจะมาพร้อมกับโลโก้ Toyota เป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้แล้วก็กระจังด้านหน้านะคะ ตัวนี้มีแผงระบายความร้อนด้านหน้านะคะ จะช่วยระบายความร้อนในห้องเครื่องได้อย่างดีเยี่ยมดีเยี่ยมเลยนะคะ ส่วนกันชนด้านหน้านะคะ จะแบ่งเป็น สาม ชิ้นนะคะ จะมีซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะคะ เวลาเกิดอุบัติเหตุหรือว่าเวลามีการเคลมนะคะ จะเคลมเป็นชิ้นๆนะคะ แยกชิ้นนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันนะคะว่ารถรุ่นนี้มีอะไรพิเศษที่น่าใช้และน่าจับจองเป็นเจ้าของกันบ้างนะคะ ตัวนี้ไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะมีมาให้นะคะ แล้วก็ตัวล้อนะคะ จะเป็นล้อกระทะมาพร้อมกับล้อกระทะขอบ สิบสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นยาง Bridgestone นะคะ สามารถใส่ล้อแม็กสูงสุดได้ถึงขอบ ยี่สิบ กันเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นรถบรรทุก เป็นรถใช้งาน เป็นรถอเนกประสงค์ พร้อมดัดแปลงกันเลยนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านบนหลังคานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว จุดติดตั้งแหลกหลังคานะคะ ตัวนี้มีพร้อมมาให้เลยนะคะ ไม่ต้องเจาะรถนะคะ เรามีมาให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตัวนี้แล้วก็ด้านข้างประตูนะคะ มาพร้อมกับสัญลักษณ์สติกเกอร์คำว่า Hilux Champ นะคะ ตัวนี้ ตัวเปิดจะอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวเปิดประตูนะคะ แล้วก็ส่วนด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็หล่อๆกันเลยนะคะ จะมีแผงติดด้านข้างมาให้ที่บอกว่าเป็นชุดแต่งมาพร้อมกับตัวรถนะคะ ตัวนี้จะมีตัวแปะด้านข้างมาเป็นชุดแต่งมาให้เลยนะคะคันนี้ ส่วนด้านท้ายของเขานะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับไฟท้าย ให้สองข้างนะคะ พร้อมไฟเบรกนะคะ ตัวนี้ขนาดใหญ่ชัดเจนสวยงามนะคะ ตัวนี้แล้วก็ฝาท้ายของเขาด้านหลังนะคะ จะมาพร้อมกับ สติกเกอร์คำว่า Toyota นะคะ เป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้ หล่อๆกันเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองเอาไว้ใช้ในกิจการนะคะ แล้วก็ตัวท้ายกระบะของเขานะคะ จะเปิดได้สามทางนะคะ ตัวนี้ขนของขนสินค้าขึ้นลงได้อย่างสะดวกสบายนะคะ คันนี้ล้อติดกระบะ liner นะคะ ตัวกระบะ liner จะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ตัวนี้ติดตั้งให้กับลูกค้าเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าภายในคันนี้จะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวเชิญรับชมกันภายในเลยนะคะ ตัวนี้ ตัวภายในของเขานะคะ ตัวนี้ จะเป็นเบาะหนังมาแล้วนะคะ ภายในของเขาจะเป็นดำตัดส้มนะคะ ตัวนี้คอนโซลตรงกลางก็เป็นดำตัดส้มนะคะ แล้วก็ช่องแอร์ก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้มีเฉพาะตัวท็อปที่เป็นแพ็กเกจนะคะ เป็นกระบะช่วงสั้นนะคะ ตัวนี้หน้าจอเรือนไมล์ก็สวยงามนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ สวยๆหล่อๆกันเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจซื้อไปใช้ในกิจการหรือว่าซื้อไปขับแบบเท่ๆหล่อๆก็สามารถติดต่อสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญดีๆกับทางช่อง YouTube ของหน่อยได้เลยนะคะ หน่อยฝากเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์ให้กับลูกค้าถึงที่บ้านเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนสนใจโทรมาสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญดีๆกับหน่อยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หน่อยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีเจ้าตัว Hilux Champ หรือเจ้าตัว Toyota รุ่นไหนที่เอามาให้ลูกค้าได้ชมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ